สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งควายท้องอืดเด้อครับ สาเหตุเกิดจากการกินหญ้าอ่อนเกินไปครับ
นี่ยังท้องไข่พี่น้องมันเป็นหยังนี่
กินหลาย หญ้าอ่อนก็บ่ดีครับ
ลุก
หญ้าอ่อนหลายก็บ่ดีครับ
นี่
นี่ครับว่ามันสูบลมเข้าไปครับ ท้องแก่นโคโล
ดิ้น
ตัวนี้เป็นกินหญ้าอ่อนครับ
แล้ว
มันก็มีหลายเคสครับกินพวกถุงพลาสติกก็อาจจะอืดได้คือกันครับ
นี่ยังนอนขาปางงางเลย
ถ้าแบบนั้นต้องผ่าตัดครับ ให้ฟ้าวรีบรักษานะครับ อย่าปล่อยไว้ครับ ตายลูกเดียวครับ ท้องอืด พี่ปศุสัตว์มาดูแลให้ครับ
ท้องบกลงมาเนี่ย
คิดหยังบ่ออกครับผมโทรหาปศุสัตว์ด่วน
อืดแห้งสิ หืม
ในการรักษาก็สิใช้สายยางแข็งนะครับ
ไปแน่ไปบัด
สายยางก็บ่ได้แข็งคักนะครับ ที่มันทนนะครับ สอดปากเข้าไปครับ จนถึงกระเพาะครับ แล้วก็ปล่อยให้แก๊สอยู่ทางในมันออกมาตามสายยางนะครับ ก็ฟังเสียงแก๊สมันสิออกมาสัก
หลังจากที่ได้
หลายเติบแล้วก็
ยาเนี่ยก็
กรอกน้ำมันหมูเข้าไปครับ คันควายใหญ่ก็กรอกสองขวด ควายน้อยขวดหนึ่ง ระวังอย่าให้มันกัดสายยางขาดเด้อครับ ต้องระวังอย่างมากเลยครับ
อาการก็ดีขึ้น
ดีที่สุดให้โทรหาผู้เชี่ยวชาญครับ โทรหาปศุสัตว์ด่วนเลยครับผม
ถ้าเฝ้ากินหยังหลายเด้อ